ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากะสิมากินข้าวแลงกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย น้องมายกินผัดมาม่านี่ นี่ ว้าย เหี่ย มีแต่อัน แบบว่าบ่อยากกินข้าวหั้นนะพี่น้อง ลดหุ่นว่าซั่น แต่ว่าลดหุ่นน่ะเบิด มีแต่เครื่องเน้นๆ มีแต่สามชั้นจ้ะพี่น้อง มาเด้อ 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 อยู่ผู้เดียว ก็เลยบ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ย่านจ่อย <laughs> แต่ว่ากินหมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย คือมันแต่ว่า คืออ้วนน่ะ บ่ได้ย่านอ้วนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากท้วงก็อย่าเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเอิ้นว่าคนฮักษาสุขภาพเนาะพี่น้อง อ้วนก็ตามดอก อ้วนก็ซ่าง บ่เตี้ยว่าอยู่แล้วบ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งก็บ่ได้กิน มาก็เลยบ่นึ่ง ก็เลยกินอาหารเบาๆ ผัดมาม่าใส่หมูสามชั้นพี่น้อง ก็ใส่ไข่นำพี่น้อง แซ่บ ไข่ก็ใส่สามฟองพี่น้องเอ้ย หมูสามชั้นอีก เฮ้ย ปานนั้นอยากหุ่นดีเนาะพี่น้อง กินอย่างเดียว คันบ่าวเตี้ยบ่อยู่น้องมายบ่ค่อยนึ่งข้าว เพราะบ่มีหมู่กิน ก็เลยกินแบบง่ายๆ พี่น้อง ต้มเป็ดก็มีแต่ว่าบ่อยาก กินอยู่คู่มื้อ บ่ามื้ออันเฮ็ดกินเป็ดนะพี่น้องเอ้ย เป็ดแม่ใหญ่เอง เป็ดแม่น้องมาย มันเลยก็จัดการไปอีก ตัวบักไง ยำมาได้ก่อนเด้อ จานออกมา บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ปานน่ะอยากหุ่นดี <laughs> จานน่ะส่ำเปิดสิกินเท่าใดคน ปาดมีแต่หมูได้เนี่ยพี่น้อง พุ่นน่ะ หมูกับหมูชามชั้นพุมันสิเป็นไข่ ปาดเถอะ คนอยากจ่อย ต้มเป็ดปิ้งเป็ดก็มีแต่ว่าบ่อยาก กินคุมื้อ บ่เตี้ยบ่อยู่เลยกินอาหารเบาๆพี่น้อง หมูแต่ละตอน กินเข้าไปคือสิเพิ่มน้ำหนักมื้อละ2 โล หมู ว่า หมูสามชั้น คันสิอดก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากจ่อยคือหมูนะคือสิจ่อยบ่ได้ดอก มื้อใดก็กินอิ่มอย่างอด <laughs> อันนี้สิเป็นไข่เด้อพี่น้อง ไข่เป็ดมาใหญ่เอง ไข่ธรรมชาติพี่น้อง เลี้ยงเองก็ไว้กินเองนี่คำใหญ่ๆไปเลย บัดนี้ละสิจ่อยครับ ผู้ใดสิว่าอ้วนก็บ่ได้ชวนพี่น้อง แม่กินอิ่ม น้ำหนักบ่ได้ฮอด60โลนี่บ่ได้อ้วนเลยเนาะพี่น้อง ใครว่าอ้วนก็ว่าเด้อ หมูก็จะแม่นมัน หมูตอนนี้ สามชั้น ลูมเข้าไป แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่เกิน มันจะบลงปาก โอเคจ้ะพี่น้อง ไป เผ็ด เพราะว่าใส่หมากพริกหลายเติบ มาเท่านี้ก็น้องมายด์ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ใดทันได้กินข้าวแลงกะมากินนำกัน บ๊ายบายแล้วจ้ะพี่น้อง สบายดี